กับ
ไม่อะไร
เล่นเกมไหมครับ
ไม่ครับ วันนี้เราจะเล่นแบบอะไร
แบบตีกัน
นะครับ
เหมือน
เหมือนคลิปที่แล้วแต่ผม
อะไรคลิปที่แล้วเราไม่ได้ลง แบบตีกันยูฟ่ารอพี่เข้าไปก่อนนะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับพี่ผมนี่
เอฟเบาๆหน่อยครับ
พี่ครับนี่ ผมก็ขออนุญาต
เนี่ยฟ้าเอาของมาดิ
ครับพี่ อึ๊บ พร้อมยัง
ยัง
ผมก็รอพี่ผมก่อนนะครับ พี่ครับ
ฟ้าพร้อมแล้วฟ้าก็ไปถามตัวเองเลย
พี่ครับลูกธนูตกอยู่ตรงนั้นนะครับไม่เก็บนะครับครับ
ฟ้าออกไปไหม
ว้าว
ฟ้าไปฐานตัวเอง
ลูกธนูตกนะ
เออไม่เป็นไรหรอก อะไรเซฟเป็นไร
ไม่รู้
<laughs> พร้อมยังยูฟ่า
ไม่มีพี่แอ๊กกูจะไปไม่ได้
เฮ้ย ฟ้าพร้อมยัง
ยังไม่พร้อม กูเข้าบ้านตัวเองก่อนไปแล้ว เฮ้ยอย่าเย็บเจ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 ็บโอ้ยพี่เจ็บพี่เจ็บนะ เจ็บนะเซฟ
พร้อมยัง
ยัง พร้อมแล้ว อะไรวะ
ตายไหม
ไม่ตายแต่หลุด
<laughs>
ไม่ตายเย่ไม่ตาย
แป๊บนึงไม่ได้ลังเข้า เฮ้ย
เฮ้ย อ้า
เซฟมานี่ลูก ให้อยู่ให้พี่ให้น้องเซฟด้วย ก็ปิดหมดซอมบี้ยัง
ปิดแล้วเล่นมาเล่นไม่ได้ละ
เริ่มเลย
เออ ขอยังมาขออนุญาตเด้อ อย่ากดจากกด save
เซฟอย่ากด
save เอ้ยไม่จากคลิป
เซฟ
หยุด save save เดี๋ยวไม่ให้เข้าห้อง
เยสตาย
เขา save ไปล่ะ มีธนูอยู่อันหนึ่งอ่ะ
ก็เก็บเอาดิ เลือกพร้อมยัง
ยังไม่พร้อมเนี่ย
ของยูฟ่าอยู่กับยูฟ่านะไม่ต้องมา
แล้วลูกธนูอ่ะ
ก็อยู่นู่นหมดเลย
เอ้ยเอ้ย
ที่ไหนไม่ได้เก็บของ
โอ้ย ท่านใช้ปมเลยจิ
เซฟ อย่าดื้อนะครับ นี่เล่นโดเรมอน
มัน
โดเรมี
โอ้ย แล้ว พร้อมแล้ว อือหือ
อืม
พี่ ไม่ได้อย่ามาถามหนูดิ
ไม่เกี่ยวบุกฐานได้
ได้ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ไผ่ด้วยแล้วอยู่ ดู จี เซฟเล่นอะไรอ่ะ
อืม
รีโมทเอาไว้เปลี่ยนนะเฟ้ย
มาพร้อมยัง
ยังไม่พร้อมเก็บของกันแล้ว พร้อมแล้ว แป๊บดิมันติดอ่ะ
ไม่นั้นก็ติดเนี่ย
ให้เก็บของเหรอ
เออ เป็นนายกำลังขุดบล็อกขึ้นอยู่
ไอ้ขี้ก
แป๊บนึงนะ
เออ
เอาอย่าพึ่ง
เฮ้ยอย่า ยังไม่พร้อม
อ่ะบอกยังไม่พร้อมฟ้ายิงทำไม
หนูพร้อมแล้ว
โอ้ยยูฟ่าชอบเล่นขี้โกง บอกยังไม่พร้อมแล้วก็ยิง
พร้อมยัง
ยัง
พร้อมยัง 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 พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เออ ไปไหน
อะไร
ขออนุญาตเล่นด่านนี้ได้ไหม
เป็นด่านอะไร
ด่านละด่านขวานด่านขวาน แล้วจะมีด่านขวานมาด้วยพี่ไนท์ หนูขึ้นไม่ได้ นี่ขออนุญาตใช้ปูนิดนึงได้ปะ
ไม่ได้
พี่อยากเก็บของ
เฮ้
พี่ เออ พร้อมแล้ว
เอ้าใครเก็บของกูไป
หนูไม่ได้เก็บ
เฮ้ยเอาแล้วธนูไปไหนอะยูฟ่า
หนูมีสามอันแล้ว
ไม่ได้เห็นละ
เดี๋ยวตัว ไร เอ้ย ตกเอง จะดูว่า เอื้อ
พร้อมยังฟ้า
อย่าเซฟเซฟอย่าตี ให้ไม่พับ
อืม
ได้ที่แหละได้แหละ
ไม่รู้
อือหือ เซฟตีนะเอาสิ
เซฟ
เซฟ ไอหลา
ป้าแป๊บนึงนะ
ฮะ พี่นายยังไม่พร้อม
เอา
งง แล้วคุณจำได้ปะล่ะฮะ ทำแล้ว อือหือ อือหือ อือหลบหลบหลบ อือหือ
อะไร
ให้ขี้แล้วไม่เปิดประตูก่อนยิบ
แม่นบ่าวแม่นบ่าวไฟอ่ะเพิ่งยิงนะ
เซฟนอนทำอะไร
นอน
นอนทำอะไร
ไฟเพิ่งยิงนะป้าไปนอน
จะตีหนูเลย
ป้าไปนอน
ตีนะตีหนูนะ
ป้าบอกว่าไปนอน
เห็นไหม
แป๊บสิ แป๊บสิ
ปวดเยี่ยวบอกนะ ชีบอกนะจ๊ะ บอกก่อน ชีบอกนะ
อืมค่ะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะโดนหนูแหละ
พี่ฟ้าหลับพี่ฟ้าให้น้องห่มด้วยสิ
ป้าเร็วดิ
ให้น้องห่มด้วย
เมื่อจะนอนแล้ว
เช็ดน้องข้าง
ป้ามานอน
ให้น้องผมด้วยดิ
เออฟ้า
ป้านอนยังเถอะ
จัดการให้แม่ยิ้มให้น้องห่มด้วย
โอ๊ย ไม่น้องผมไว้ เฮ้ยชักกะยา
ป้าเร็วป้ารีบมานอนดี
แป๊บดิ
โอ้โห
โอ๊ย
หนาวไหมจ๊ะ
หนาวอยู่ไหนยิงตาย มานอนยัง
ไม่เอา
อยู่ไหน
หนูมาแล้ว
มานอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปวดหัวเด็ก
แก๊สกูยืดเดินกินตับเลย
มาแล้ว พี่นายนอนดิ
เก็บไหม
พี่นายนอน
เซฟเลยวันเนี้ย ไม่นอนกับเซฟเลย
เออ
คิดทำไมลูก คิดทำไม
แม่หนู
ชีบอกนะรู้ไหม
พี่ตีหน้าหนูเลย
รู้ไหมลูกหนูชีบอกเขานะ
ครับ